沈むように溶けてゆくように、二人だけの空が広がる夜に。
ทำไมพี่มี10เหรียญเองมีอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ของใครอ่ะ สร้อยของใครอ่ะ เขาไม่บอกเหรอ นี่มันเป็นสร้อยของใครอ่ะ อันนี้สร้อยของใครออนรงค์รู้ไหม ฟูบุกิเหรอ อันนี้น่าจะเป็นทัสึมากิ1อันนี้น่าจะเป็นฟูบุกิ2ใช่ไหมอ๋อใช่ใช่ใช่พี่ไม่ทันพี่งงอ่ะพี่ก็เลยงง เอาอะไรดี จำเป็นทั้งกันทั้งนั้นอ่ะ การดาวแล้วกัน กี่อัน3อัน การดาวอยู่แล้ว อันนี้เอาอะไรดีอ่ะ กี่อันอ่ะ4อัน8อัน โอ้มีแต่ของไม่จำเป็นทั้งนั้นเลย อีก4อัน เอาแบบนี้แหละมา เหมาใช่ไหม อ๋อพี่มีอยู่205 เมตร โอเค1อ๋อมันบอกอยู่20/20 /20 ตรงเนี้ย <laughs> เดี๋ยวพี่เอาไปทำ YouTube ต่อเนี่ย โหตัดโคตรนานเลยวิดีโอพี่ stream โคตรนานเลยอ่ะ วันนี้ ได้คอมมาต้องแบบเนาะ แบบนานๆหน่อย อดเล่นตั้ง6วัน5วันอ่ะ5วันอ่ะอดเล่น5วันอ่ะ หรือยาวๆอย่าดิ <laughs> ใจคอพี่เริ่มไม่ดีเลย <laughs> อย่าสินรงค์อย่า จองมา จองว่าฉันเลือก มันกินแล้ว50เพชร ไปแล้ว50เพชร เวบ เวบ50เพชร600 650เพชร ไป650เพชรไปแล้ว แววโอ้650เพชร600 1,200 1,250 เมตรไป <laughs> ใช่เริ่มแพง 1,250ยังไม่มา เท่าไหร่นะ2 8 9 2,000 2,050 2,050ไป2,050เวทวีด ปลิง2,000 2,000 2,850ไป2,850ว้า ให้โอ้โห2,850โอ้โห2,000 2,850 2,000 3,850ไป3,850เวท <laughs> มา ยังไม่มาอีก4,850 5,550ไป อ่านได้เวลาเสียตังค์โอ้ยเริ่มเกลือ6,950ไป6,990จองมาพอได้แล้ว มันยังไม่มา โอ้ยเท่าไหร่แล้วเนี่ย6,000ใช่ไหม7,000แล้ว7,000แล้ว7,000ไป7,000 7,000 7,000 7,000ยังไม่มา 8,000มา8,000มา 8,000 8,000 9,000 10,000แล้ว10,000แล้ว10,000 บับไง14,000 11,000 ไป 11,000 วับไงโอ้ยังไม่มาอีก12,000 13,000ไป จงมาพอได้แล้วไม่อยากเลือจงมา ใช่ไหม โคตรเบื่อเลย เท่าไหร่วะเนี่ย พี่คิดไม่ออกเลยเนี่ยพี่ไอจนโอ้ ย เอาไปลง YouTube เอาไปลง YouTube ส่งผลถึง
怪人主体の新世界が形成されるのだ。
ถึงตัวจริงเลยอ่ะ เอาไม่เอาเลยอันเดียวพอ อันเดียวก็ อันเดียวจะแย่แล้ว โว้ ไม่เอาแล้วไม่เอาคิด แข็งนักเหรอหวานเซนเซ นี่ เลือดลดเลย